สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆ เข้ามาฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นแกงเห็ดเผาะครับพี่น้อง อู้ ตาแซ่บนะครับพี่น้อง ได้มาหลายครับมื้อนี้ เอ้า บ่เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง อย่างเดียวครับ มาแซ่บๆ บ่าวต้อมกันครับ คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ครับ ว่ามันสิแก่พี่น้อง ยังอ่อนอยู่ครับ คำแรกแหกหมานครับพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่น้องครับ ยัดครับ ยังอ่อนอยู่พี่น้อง แกงใส่ผักอีตู่พี่น้อง ผักติ้ว แซ่บปูๆในปากพี่น้อง อาหารป่า กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอฝากเพื่อนๆ พี่สู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ